เข้าสู่รายการหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ใครอยากจะดูดวงกับผม ติดต่อได้ที่ Line @popatas2021 นะครับ ต้องพิมพ์คำว่า at แล้วก็ popatas2021 วันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าต้องหาเข็มทิศกับชีวิต แล้วก็หาคำตอบกับชีวิตให้ได้ อย่าช้าไปกว่านี้ เพราะว่าเศรษฐกิจ เพราะว่าการเมืองสังคมตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปมาก ธนาคารก็ปิดตัวไปเยอะ แล้วก็ล้มไปก็เยอะ แล้วก็คนที่เป็นหนี้เป็นสินก็เป็นหนี้ท่วมหัว ดอกเบี้ยก็ไม่มีจะจ่ายแล้ว ธนาคารดังๆ อย่างเช่น Credit Suisse ก็เจ๊งเหมือนกัน แล้วก็ได้ UBS เข้ามาซื้อธุรกิจ ตามคำทำนายผมตั้งแต่ที่ผมได้ทำนายตั้งแต่ปีที่แล้ว ว่าบริษัทประกันภัยประกันรถยนต์จะเจ๊งอย่างบริษัทบางบริษัทที่เรารู้กันหลายๆบริษัทในประเทศไทยก็ปิดตัว ธนาคารก็เหมือนกันได้พูดไปว่าจะมีการ merge หรือว่าต้องเป็นหนี้เป็นสินและจะเจ๊งถ้าไม่มีการรวมกัน ในที่สุดก็จะเปลี่ยนชื่อธนาคารใหม่ ก็กลายเป็นธนาคาร TTB ก็คือธนชาติบวกกับทหารไทย ยังอีกมีอีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะธนาคารในประเทศไทย ยังเหลืออีก2ธนาคารที่จะปิดตัว บางคนบอกว่ามีแต่พูดเรื่องแบบนี้ พูดไว้เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเอาเงินไปไว้ที่ไหนแล้วจะปลอดภัย ฉะนั้นแค่เล่าให้ฟัง